จริงๆแล้วยาเลื่อนประจำเดือนเนี่ยถ้าเกิดว่ากินพร่ำเพรื่อก็มีโอกาสเหมือนกันค่ะที่ทำให้ประจำเดือนไม่มาเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการเช็คชัวร์แชร์กับ อย.ค่ะ วันนี้อยู่กับนิกกี้เช่นเคยนะคะ และสองสาวแขกรับเชิญพิเศษของเราค่ะ ท่านแรกนะคะ นี่เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเภสัชกรหญิงอภิฐา สรรพเสริฐค่ะเรียกว่าแอมก็ได้ค่ะจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาค่ะ
และอีกท่านหนึ่งนะคะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์สาวสวยค่ะ บอกเลยว่าสวยแซ่บไม่แพ้กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะโบวี่คณิตสอนค่ะจากช่อง YouTube โบวี่แฟนเพจโบวี่คณิตสอนค่ะ
วันนี้ค่ะเราจะมาคุยกันเรื่องประจำเดือนนั่นเองค่ะ คุณโบวี่คะขออนุญาตถามนิดนึงเลยว่าเวลาที่คุณโบวี่เป็นประจำเดือนเนี่ยมีอุปสรรคอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
ของโบวี่นะคะมีอุปสรรคมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นปวดท้องอยากกินอะไรต่างๆมากมายเลยที่สำคัญอารมณ์แปรปรวนมากค่ะ
อ๋ออันนี้เกิดขึ้นกับทุกคนเลยนะคะคุณแอมเป็นไหมคะกินเยอะไหมช่วงประจำเดือน
ใช่
กินเยอะ <laughs> ก็จะเป็นช่วงที่กินเยอะกว่าช่วงปกติมากค่ะ
แต่เวลาที่เราเป็นเนี่ยอย่างเช่นเราอยากจะไปเล่นสงกรานต์หรือจะไปทะเลกับเพื่อนเนี่ยเป็นอุปสรรคมากเลยเวลาที่เราเป็นประจำเดือนเพราะฉะนั้นมีตัวหนึ่งค่ะที่สาวๆนิยมใช้กันมากเลยนั่นก็คือยาเลื่อนประจำเดือน fake news ของเราวันนี้ค่ะคุณแอมเขาพูดกันมาว่าถ้าเกิดว่าเรานะคะกินยาเลื่อนประจำเดือนอย่างพร่ำเพรื่อมันจะส่งผลกระทบถึงขั้นทำให้ประจำเดือนไม่มาอันนี้จริงหรือไม่คะเดี๋ยวถามคุณโบวี่ก่อนว่าเชื่อไหม
ยาเลื่อนประจำเดือน
คือปกติเนี่ยโบวี่ไม่เคยได้กินอยู่แล้วนะคะก็เลยยังไม่ทราบผลที่แน่ชัดนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นไปได้นะคะ
ก็คือมีผลกระทบผลข้างเคียงที่แย่ๆตามมาว่างั้นอย่างนั้นเถอะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ให้คุณแอมอธิบายเลยแล้วกันค่ะว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคะ
จริงๆแล้วยาเลื่อนประจำเดือนเนี่ยถ้าเกิดว่ากินพร่ำเพรื่อก็มีโอกาสเหมือนกันค่ะที่ทำให้ประจำเดือนไม่มาเลย ปกติแล้วยาเลื่อนประจำเดือนนะคะจะมีตัวนอร์เอสเตอโรน5 มิลลิกรัมซึ่งสารตัวนี้ค่ะจะทำหน้าที่คล้ายกับฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนต้องบอกก่อนว่าเวลาที่เราเป็นประจำเดือนนะคะเกิดจากการที่ผนังเยื่อบุมดลูกเกิดหลุดลอกออกมา ตัวยาตัวนี้มันจะทำให้ตัวผนังมดลูกไม่หลุดลอกออกมา ก็เลยทำให้เราไม่ได้เป็นประจำเดือนแต่ว่าเวลาที่เราหยุดยาแล้วประมาณ 2-3 วันนะคะเลือดประจำเดือนก็จะออกมา
แล้วอย่างนี้ในส่วนของตัวยาเลื่อนประจำเดือนเนี่ยมีวิธีการกินที่ถูกต้องยังไงบ้าง
ก็ต้องบอกว่าเวลากินนะคะก็ต้องกินก่อนวันที่คาดว่าจะเป็นประจำเดือน3วันปริมาณการกินก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักแล้วก็โรคประจำตัวของแต่ละคนแอมก็แนะนำว่าปรึกษาเภสัชหรือว่าคุณหมอแนะนำจะดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณแอมคะการกินยาเลื่อนประจำเดือนอย่างเงี้ยค่ะมีข้อควรระวังหรือผลข้างเคียงอย่างไรบ้างคะ
สำหรับผลข้างเคียงนะคะก็ถ้าเกิดเรากินติดต่อกันนะคะนานกว่าประมาณ2สัปดาห์นะประจำเดือนของเราอาจจะมาแบบกระปิดกระปอยหรืออาจจะไม่มาเลยก็ได้นอกจากนั้นก็จะมีอาการปวดคัดเต้านมปวดศีรษะคลื่นไส้อาเจียนค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยสามารถกินยาเลื่อนประจำเดือนได้จริงไหมคะ
จะมีอยู่ทั้งหมด5กลุ่มนะคะที่ไม่ควรกินยาเลื่อนประจำเดือนนะคะก็จะมีผู้หญิงตั้งครรภ์ผู้หญิงให้นมบุตรนะคะผู้หญิงที่เคยหรือว่ากำลังเป็นอยู่ในเรื่องของมะเร็งเต้านมหรือเคยกำลังเป็นอยู่เกี่ยวกับโรคตับนะคะหรือเกี่ยวกับโรคหัวใจหลอดเลือดหัวใจอุดตันเช่นเบาหวานความดันโลหิตสูงหรือสูบบุหรี่ค่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะใช้ยาเลื่อนประจำเดือนนะคะต้องปรึกษาเภสัชกรหรือว่าคุณหม่อก่อนวันนี้เรามาสรุป
ใช
fake news กันหน่อยดีกว่ากับคำถามที่ว่าการกินยาเลื่อนประจำเดือนพร่ำเพรื่อมีผลข้างเคียงถึงขั้นทำให้ประจำเดือนไม่มาจริงหรือไม่
การกินยาเลื่อนประจำเดือนพร่ำเพรื่อมีผลทำให้ประจำเดือนไม่มาเลยเป็นเรื่องจริงค่ะ
อย่างนี้เลยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะติดตามนะคะข่าวเกี่ยวกับสุขภาพสามารถไปเช็คข่าวที่รู้มาว่าชัวร์หรือเปล่าเนี่ยได้ที่ไหนคะคุณแอม
สำหรับนะคะใครที่ต้องการเช็คข่าวว่าชัวร์หรือไม่นะคะเข้าไปที่ www.oryor.com หรือโซเชียลมีเดีย FDA Thai ค่ะ
สำหรับใครที่อยากติดตามโบวี่นะคะก็ไปติดตามได้ที่ช่อง YouTube โบวี่คณิตสอนค่ะแฟนเพจโบวี่คณิตสอนนะคะ
ยังไงวันนี้นะคะรายการเช็คชัวร์แชร์กับอย.ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะแต่ขอฝากไว้นะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ารู้ข่าวอะไรมาอยากจะให้เช็คให้ชัวร์กันแล้วค่อยแชร์นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม FDA Thai กันด้วยนะคะ